สวัสดีครับมื้อนี้ วิ่งงานผ่านเจอทีมงานของซีครับผม เราเล่นเพนียดเวียดนามเอาครับพี่น้องมาชมน้ำกันเดี๋ยวแวะทักทาย
ของเขาน่ะไอ้ตังค์ผมซื้อเข้ามานั่นน่ะ
อันนี้ใช้นี่หุ้มหน่อยนะเนี่ย
อืมไอ้นี่เราเราป้องกันเวลาลมมาแล้วเราให้มันเกาะนิ่งเลย
ใช้ใช้ใช้หลอดใช้ ใช้หลอดหลอดดูดอะหรือเทียบดำมาพันไว้
อืม
ก็ไปเจอสัญญาไอไฟมันรั่ว
ไฟช็อต
มันจะอันตรายใช่
ไฟมันช็อตมันช็อตอะไรมันก็ช็อตแค่นั้นแหละ
ไม่เวลานั้น spark ไง
เออมันเออมันมันมันจะเออเราเคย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 เจออยู่
สาวผมก็ spark เหมือนกัน
จ้า
ฉีดน้ำไงฉีดน้ำใส่นกไงแล้วยกขึ้นไง
อืมใช่วันนั้นน้องตกตกตกใจเลย อืม มันตกใจไง ผมก็เพิ่งเจอนี่แหละโคตรหมานเลยจริงๆผมจริง
หมานหมานเนี่ยขนแมวเนี่ย
อืมมันหมานคืออย่างเงี้ยคือออกเนี่ยออกเช้าเย็นได้ออกแต่ได้ได้ตอนนั้นแหละ หมานมาก
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
<laughs> เนี่ยเวลาออกต่อเวลามันตบได้อย่างเงี้ยมันมันก็อย่างเงี้ยแหละมันมันอย่างเงี้ยแหละแต่แต่ถ้ายังไม่ตกมันจะไม่เล่นเรา
โอ้ขนแมวเต็มคอเลยครับ
เต็มคอเลยเต็มคอเลยผมไม่มีเหตุมีมันตัวเดียว บังก็ชอบบังเนี่ยผมว่าถ้าฟอกไอ้พวกนั้นเล่นได้ผมก็เอาไอ้นี่บังพอคอคอเขาผสมครับไม่รู้ว่ามันจะกากากับลมอย่างเงี้ยหรือเปล่า ก็ติดมันนี่ก็ติดปุ๊บก็มัน มันไม่เคยขู่ไง เมื่อวานเรา
เนี่ยขนแมวนะมัน
มานมาก จริงๆ
เอาทำไมไม่ขึ้นมาว่าจะถ่ายเนี่ย
<laughs> ก็ก็ก็มันเห็นนี่ไงก็ให้อยู่อยู่ในอยู่นี่ไงเออก็มาทายวันนี้เลย
ขึ้นมาเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับนกเข้าตำรา
อืมใช่ แล้วคนเอาที่กิ่งเอาสักเอาแบบ
เล็บ
เงยเลยอ่ะ
เล็บแก้ว
ไม่เคยแบบไม่เคยหยุดไม่ไม่เคยหยั่งไม่ไม่เคยขอยป่าไม่เคยแบบ
เล็บขาว ขนนะครับ ขนแมวนี่นี่ขนแมวขนแมว
หายากหายากผมว่าน่าผมก็เพิ่งเจอผมเรียนมายี่สิบกว่าปีกว่าผม สี่ปีกว่าแล้วเนี่ยผมไม่เคยเจอนกอย่างเงี้ยเพิ่งเจอ
นี่เพนียดเวียดนามครับสายทีมงานครับผมทีมงานผมแหละคลองสี่ คนไป
โอเค
เดี๋ยวผมต้องไปโมเดี๋ยวกลับไปนี่แหละไปหาไม้ก่อน
อืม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  เออเออตัวมัน
นี่ครับเห็นแล้วก็เลยขอแบ่งซื้อน้ำเล้าใบหนึ่ง
เออ ก็ดูเนี่ยผมอ่ะผมไม่ค่อยแพ้ใครแล้วผมเอาที่ตัวที่ตัวแต่เขาให้
แล้วมาส่งหอดเฮียน เอาหัวอาหารนกน้ำ
อืม นี่เอาเอาเนี่ยก็ได้นี่
ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
เออเออตรงนั้นน่ะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่เหลือติดนั่นน่ะลองใส่ดิ ที่ผมใส่เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยมือนึงต้องจับตัวนี้เออเราต้องใส่นี่ก่อนใส่ไอ้นี่ตรงเดี๋ยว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 โอ้ยตรงนี้ก่อนเนี่ยเมื่อกี้ไอ้ที่ผมสอนเมื่อกี้นี่ยังไม่ไม่ดูเลยเดินไปดูเฉยเลยเนี่ย
ใช่ไหม เอา ไม่ดูไม่ดู
เนี่ย คนต้องมาคนต้องคนต้องคนต้องมาอยู่ฝั่งนี้
เออ
เออเนี่ยเนี่ยแล้วก็ใส่อย่างเงี้ยอ่ะใส่ไปใส่ไปจับไปเนี่ยแล้วแล้วก็เนี่ยเนี่ยจับเนี่ยเสียบเนี่ย
อ๋อเสียบ
ก็มันจะเราดักหนูอ่ะเห็นไหม
เสียบเยอะก็ได้เสียบน้อยก็ได้
เสียบเยอะก็ได้เยอะเยอะยิ่งดี เราจะได้เรายกไปมันโยกใช่ไหมยกซ้ายยกขวายกยกยกถ้าเราใส่ไปนิดเดียวเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็รันเอง อะไร
นกใหม่กำลังขึ้น ขึ้นขันได้สองวันมั้ง
นี่นี่นี่เอาเอาเราไม่เริ่มเริ่มจากนี้ก่อน
ใช่ไหม
อืมเริ่มจากนี้ก่อนนี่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 ตรงนี้ แล้วก็
อ๋อ
เรา ใส่สองมือนะเนี่ยเนี่ยมือจับตรงนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
มือขวาไอ้มือซ้ายจับนี้
จับไง
อืมจับนี่จับนี่จับเนาะอ่าจับเนาะแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยปล่อยนี่ปล่อยไป
จับนี้
ปล่อยแล้วคนก็ โอ้
ตัวนี้ใส่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เวลาจับใช่ไหมเนี่ยเวลาจับใช่ไหมอืมเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้อ่ะสมมติเราใส่ปุ๊บ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูดูก่อน ผมมันก็ ติดมือว่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยปุ๊บ
อืม อืม
เนี่ยคนจับตรงนี้ปุ๊บ เราต้องใส่เราต้องเริ่มจากนี้ก่อน เราไปใส่ฝั่งนู้นไม่ได้เนี่ยไอ้ปุ๊บ
ปึ๊บ
อืม ง่ายใจเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยจับอย่างเงี้ยแล้ว แล้วเราปล่อยไป ปล่อยไปปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
เวลาปล่อยเราก็ เหนียวนี้ เราก็ต้องใส่เรา ไปจับตัวนี้
บอกให้ตัวนี้คล่องใส่ละ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า เนี่ย เห็นปะล่ะอะไรติดอะไรวะเนี่ย
อืม อย่างนี้
แต่ถ้ามันโดนมันมันก็พลาดเยอะนะพลาดถ้ามันพลาดเนี่ยโอ้โหเยอะ
อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วอันนี้น่าจะเป๋บ้างแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่มันก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย มันเข้ามือ โดนมือเมื่อกี้
น่าจะเป๋แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนตุ้มใหม่ ร้านเบ็ดไม่แบบร้านเบ็ดเยอะแยะ
เนี่ย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ง่ายๆเลยอ่าเนี่ยปุ๊บ เอ้ยทำไมมันทำไมมันตรงมัน ไอ้นี่มันทำไมมันลดง่ายจังวะ ตั้งแต่เกิดเนี่ยมาผมก็เอาแค่ตัวเดียวแม่งใส่ไม่ทันแล้ว เล่นในนั้นตัวเดียว อ่า อ่า เราเอาเหนียวไปทีเดียว
ปึ๊บ
อืมเนี่ยอืม
เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะใส่เปลี่ยนตัวในตัวนี้เลยเอาเอาตัว
เปลี่ยนถ้าเปลี่ยน
เอานี่เอาเอาตัวนั้นสูบเลย
ตัวไหน
นี่ไอ้แบบนี้สูบตรงนี้เลย
อืมก็แล้วแต่
ใส่เข้าใจละ
อืม เออเอาใช่ผมก็ว่าผมว่ามันมันก็ work นะ
ก็เล่นแปลกๆแนวไป เล่นแต่แนวเดียว
เออ
เล่นแต่แนวเดียวมันเบีย
ใส่ดิใส่ดิ ถ้าถ้าคนใส่ไม่ได้ผมก็ผมก็ไปไม่ได้เลยผมก็ก็ปล่อยให้ใส่เนี่ยดึงให้มันดีก่อนดึงให้มันตรงอย่างนี้
อืม ใส่นี้รู้แล้วรู้แล้ว
เห็นไหมใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
รู้สูตรแล้ว รู้สูตรแล้วรู้สูตรแล้ว
ดูอะไรใช่ไหมอืมบังยังไม่เป็นเลยเดี๋ยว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 จะจะ
เอาอันนี้
จะใจร้อนเออเนี่ยเอาอะให้มันอยู่ข้างนอก อย่าให้มันอยู่ข้างในตรงนี้หน่อย เออ ใช่ เออเฮ้ยสอนง่ายว่ะ
นี่ไม่ได้ตั้งใจถ้าจับโทรศัพท์
เออว่าล่ะเนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เออเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
อึ๊บ
เห็นปะล่ะ
เสร็จ
ไอ้กูแค่นี้แหละแค่นี้ก็ แต่เวลาติดมันก็ติดประมาณนี้นี่แหละมันนี่แหละ อืม
ตรงนี้เราตัดนี่เลยคืนตัวดีไหมตรงนี้ด้วย
เออมันเบาด้วยนะไม่รู้ว่าผมผมก็ไม่
อืม
ผมก็ไม่เคยทำนะ ไม่รู้ว่ามันจะ โอเคหรือเปล่า เอาไปลองดูก่อนถ้าถ้ามันเออถ้ามัน
เท่าไหร่ถ้าจะขาย ราคา มิตรภาพ
มิตรภาพใช่ไหม
เออเอาอาหารผมขายขายมิตรภาพเราขายมิตรภาพกัน
โอ้
เอาคิดมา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  ซื้อได้ซื้อ
อยาก อยากจะซื้อเลยอ่ะ
ไม่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละ
โอ
ขายเท่าไหร่
้ ไม่รู้จะขายอะไรวะเนี่ยไม่พกพกกันเนี่ยผมยากเลย
เอา ก็พวกพวกกันก็ขายพวกพวกราคาพวกพวกราคาเหมือนให้อ่ะ
ผมแค่อยากให้ลองก่อน
เอาไม่ก็จะไปลองอาทิตย์นี้แหละ
ใบเนี่ยก็แล้วเลนไม่ต้องเซลนะที่ผมเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยดูดูผมทำเนี่ยสบายเลยลอง แต่เรา เล่นแบบ
แต่
ได้ไฟได้อะไรเนี่ยมัน
เวลามันคูน่าจะติดหัวหน่อย
ติดหัวอะไร มันยื่นนะมันไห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 นตัวต่อดูดิดูมันได้ขนาดไหนอ่ะ
อยู่ข้างใน
เอามาดูดิโอ้อะไรเนี่ยงานมันปิดโอ้ย
น้ำ มันคูสุดขึ้นสุดเลย
ถ้าลองนี่มันขังเนี่ยผมอยากให้มันเอาไปนี่ลองเนี่ยผมผมเองก็อยากมาดูเนี่ยขึ้นตรงนี้ดิขึ้นขึ้นแค่แค่แค่แป๊บเดียว
แต่ไม่ มันเสียบไม่ได้ไม่มีของผมไม่ใช่ตัวเสียบ
เนี่ยแล้วเอ่อโอ้เนี่ยกระโจมเนี่ยใช่ไหม
ใช่กระโจม
โอ้มันใหญ่ไป
อันนี้มันกระโจมต่อไม่เป็นไรไม่ได้ซีไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เป็นไรหรอกนกไม่ค่อยจะคูหรอก
มันใหญ่มากเลยผมพูดมันตื่นเลยดิมันใหญ่
เอาไว้ให้เล่นป่า
สวยเนี่ยดูดูที่ไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่ผมทำไปแล้วมันยืนใช่ไหมเวลาให้มัน นั่งคูเรียบร้อยสวยเนี่ยอันนี้แต่อันนู้นไม่มีเนี่ยสวยดี
เออ
<laughs> มีอันเดียวด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ทำ โอ้ยอยากเนาะ อันเนี่ยอันนั้นผมทำผมทำยังไม่เสร็จเลยอันนึง
โอ้ราคา มิตรภาพเนาะ
ให้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเอาเนี่ยผม
แต่ตามผมไม่รู้
ผมก็ไม่เคย
แต่เขาขายกันอยู่
ใครอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ใครอยู่
เขาขายกันอยู่ที่นั่นนะพันพันร้อยรวมส่ง
เพิ่งไหม
ใช่
ถ้าพันเดียวซื้อป่ะล่ะ พันเดียวซื้อไหมอ่ะ ของมันเนี่ยไอตัวต่อนั่นผมผมไม่ได้นะผมมีลูกสองคนถ้าผมพูดไม่จริงใครขับรถ
ไม่เป็นไร
ชนกันตายเลยเนี่ยอันเนี่ยตัวต่อได้เยอะมากอย่างไอตัวเมื่อกี้เนี่ยอันนี้แหละตบเนี่ยนี่แหละ แต่ตั้งแต่ผมผมพูดตรงๆเลยถามมาเลยตั้งแต่ตั้งแต่ไอเฮียนั้นมันเกิดเป็นนกต่อผมผมเอาสองคู่ไม่ได้
เก้าร้อย
เอาคู่ อ่ะอร่อยอ่ะ
เออราคาเก้าร้อย
ไม่น่าต่ออีกเอาก็หักกันไปดิก็พันเดียวหักเลย
เออก็หักก็รวมก็หักนี่แหละ
พันหนึ่งเถอะโอ้โห
เอ้ยราคาเดียวกันมิตรภาพ
พวกคุณเอ้ย มัน มันหาไม่ผมให้เป็นพันอันนี้อันหมานเลยนะเพื่อนผมเนี่ยมันดูเลย
อ่าอ่าอ่าก็เท่าไหร่
ก็หักไปหักหักไปหักสองร้อยสิบนะ ก็เหลือเท่าไหร่ ก็ อ่ะเอาแค่เจ็ดร้อยพอป่ะเอามามาเออไงนะโอ้ย
เออ
รู้พวกกันเนาะมันมันผมไม่ยุ่งกันนี่หรอก
ไอ้เขาเรียกอะไรนะเงี่ยง ไอเออ
นี่นี่นะ เออไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาหรอก
ร้านปลามีอยู่
มีมีมีไหม
มี
ถามมีอะไรก็ผมว่า ไม่ยากหรอกก็เหมือนผมเล่นแรกๆเมื่อก่อนผมก็เล่นเนี่ยอย่างนี้แหละพ่อ
มันไม่ยากอะ
พ่อผมมาสอนพ่อเล่นไม่นี่หรอกเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เป็น ผมเป็นที่ไหนเรามาก่อนอ่ะ
ไม่ได้ยากหรอกมันก็นั่นแหละแค่นั้น
ใช่ คือพวกเรามัน มัน
ตัดออกทิ้งเลยนะลวดอะ
มันเมื่อชีพอยู่แล้วไงตัดมันไม่ขาดเลย
นะใช่ไหมมันหมดแล้ว
คลิป คลิปนี้มันรู้จ่ายงานมากี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่ไม่กี่ปีหรอกมันไปเจอมันของไม่ดีแล้วไปหนีบไอ้แต่ผมไปหนีบตะปูไอ้อเล็กไง
เออใช่ โอ
มันก็เลย้ไปเลย
ว่ะ ดูดิ เดี๋ยวผมอาจจะเอาไปแซมอันนึง
ไว้มีสักหลังผมให้มันครบไงเพราะผมเนี่ยผมขาดแต่ตัวนี้ผมพวกนั้นผมมีหมดแล้ว
เหรอ
เออเพราะเนี่ยผมห้าหกใบนั่น
โอ้ไอไอ เนี่ยเหรอ
เออ
ที่ขาขาดนั่นนี่แหละ
ใช่
เดี๋ยวผมที่เนี่ยทำไมไม่ได้อะคนห้าห้าเล็กเอามาต่อคนอยากเอา เรียนกันนี่ก็ได้แต่เรียนนี่มันอาจจะ เศร้าเรามันต้อง
แต่อันนี้อันนี้ไม่ต้องเอาออกนะ
ไอ้นี่แหละเออมันต้องเอาไว้เอาเอา
เออไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวมันกันมันนั่นไอ้พวกนั้นเอาออกไปเลยเดี๋ยวผมไปหาใบไม้
เออ เหรอ อืม
ส่วนมากเขาก็ใส่แต่ใบเห็นแต่ใส่แต่ใบไม้ปลอมกันนะ
เออไอ้นั่นมันต้องไปสื่อนู่นน่ะเสียรังสิตนู่นน่ะ
ไม่รู้ ใช่มีแต่ใบไม้
มันต้องไปสั่งนู่นน่ะ หรือยังไง
อันไหน
แต่นี่ตกลงมาว่าไม่เอาใช่ไหม เอาหรือเปล่า ลองก่อนด
เออิเออไว้ไว้ก่อน
โอ้ยคนเนี่ยมันเป็นกันยังไงเนี่ยผมว่าเนี่ยดีสุดคุณคุณไม่ต้องไปเหนื่อยดิหรอกอันที่เดียวจบ
ผม เอ้ยผมไม่ชอบของปลอมอะไรผมชอบแต่ของจริง
ของจริงใช่ไหม
ใช่มันถึงจะสดสดดี
เออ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 
นะครับผมตัดแล้วทีมงาน
ได้แล้วไง
จิบ หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ยังได้แล้วเนียน
ราคามิตรภาพครับผม
ไม่ตภาพไม่ตภาพไม่มีแล้วผมว่าราคาเนี่ยถ้าว่าที่ไปซื้อกับผมอะน้องน้องจะผลนะครับ
เอาพี่น้องผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ไม่มีแล้ว
ขอบคุณครับ
อืมไปลองดูไป